ที่เรื่องของราคาไข่ไก่แล้วก็ค่าครองชีพความจริงก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
ราคาก็ขยับสูงขึ้นอย่างไข่ไก่ก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่ทุกครัวเรือนนะครับไปกันที่ระยองตอนนี้ไข่ไก่ก็ราคาขึ้นเดือนเดียวแผงละไม่น้อยกว่าสิบแปดบาททางแม่ค้าก็บอกว่าตอนนี้ฟาร์มเลี้ยงไก่เนี่ยบอกว่าไข่แพงเพราะว่าอาหารสัตว์นั้นขึ้นราคาครับ เราไปสำรวจกันที่ตลาดสดสตาร์ครับซึ่งก็เป็นตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยองอยู่ที่ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับเพื่อไปดูราคาไข่ไก่ที่นี่หลังจากมีรายงานว่าราคาไข่ไก่พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ ไปกันที่ร้านของคุณลมสืบสุนทรครับเป็นแม่ค้าขายไข่ไก่อยู่ที่ตลาดสตาร์บอกว่าราคาไข่ไก่ไข่เป็ดตอนนี้พุ่งสูงขึ้นมากลูกค้านี่บ่นทุกรายครับแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกันเพราะว่าราคาส่งเนี่ยมันสูงมาแล้วตัวเองซึ่งเป็นเพียงแค่พ่อค้าคนกลางแม่ค้าคนกลางเท่านั้นก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องขยับราคาเพิ่มเติมขึ้นไปเหมือนกันส่วนทางด้านของฟาร์มเนี่ยก็ชี้แจงว่าทำไมราคาไข่ถึงแพงขึ้นบอกว่าอาหารสัตว์ตอนนี้ราคาแพงขึ้นรวมถึงเรื่องของสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นแม่ไก่ก็จะไข่น้อยลงนะครับส่วนร้านขายไข่รายใหญ่ของจังหวัดระยองครับร้านของคุณวิสันสยาเจ้าของร้านบอกว่าราคาไข่เป็ดไข่ไก่ตอนนี้สูงขึ้นในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาโดยราคาไข่ทุกขนาดมีการปรับราคาขึ้นแล้วถึงสามรอบโดยขึ้นราคารอบละไม่น้อยกว่าหกบาท รวมแล้วสามรอบก็คือสิบแปดบาทนะครับทุกขนาดราคาปัจจุบันไข่ไก่เบอร์ศูนย์แผงละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเบอร์หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบบาทเบอร์สอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเบอร์สาม หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเบอร์สี่ หนึ่งร้อยสิบบาทและเบอร์ห้า หนึ่งร้อยห้าบาทส่วนไข่เป็ดราคาก็เพิ่มขึ้นไม่น้อยหน้ากันครับแผงละสิบแปดบาทเหมือนกันโดยทางร้านก็ไม่ได้เป็นคนกำหนดราคาแบบนี้ขึ้นมาเองแต่ว่าราคาขึ้นมาตั้งแต่หน้าฟาร์มโดยแจ้งสาเหตุเหมือนกันครับคือเรื่องของราคาอาหารสัตว์ที่เพิ่มขึ้นและช่วงที่อากาศร้อนขึ้นเช่นเดียวกันแม่ไก่ก็จะไข่น้อยลงเห็นใจลูกค้านะครับโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวแกงแล้วก็ร้านที่ต้องใช้ไข่เป็ดไข่ไก่เป็นวัตถุดิบได้รับผลกระทบตรงๆเลยครับบางรายก็จะเลือกซื้อไข่บุบหรือว่าไข่ที่มีสภาพไม่สมบูรณ์ไปแทนเพราะว่าราคาก็จะถูกลงอย่างคุณสมศรีครับแม่ค้าขายข้าวแกงบอกว่าไข่ไก่ขึ้นราคาเนี่ยกระทบต่อต้นทุนเป็นอย่างมากโดยทางร้านก็ยังขายในเรื่องของอาหารตามสั่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวไข่ต้มไข่พะโล้นี่ใบละสิบบาทส่วนข้าวราดแกงก็มีราคาสี่สิบห้าบาทลูกค้ายังบ่นเลยว่าแพงนะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วก็เห็นใจ ทั้งทั้งลูกค้าแล้วก็อยากให้ลูกค้าเห็นใจตนเองซึ่งเป็นแม่ค้าด้วยเพราะว่าข้าวของตอนนี้ก็ขึ้นราคาหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลไข่ไก่แต่ว่าส่วนส่วนตัวเนี่ยยังยังไม่ปรับราคาของเอ่อข้าวที่ขายเนี่ยนะครับยังราคาเท่าเดิมเพราะว่ายังพอที่จะแบกรับต้นทุนได้อยู่ก็ได้แต่หวังแหละครับว่าราคาสินค้าอย่างเช่นไข่ไก่เนี่ยจะปรับลงมาอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติให้ราคานั้นต่ำกว่านี้ครับ
ต้นทุน
อืมต้อง
ข้าวราดหนึ่งอย่างข้าวราดพะโล้หนึ่งอย่างสี่สิบห้าบาทหมูสองชิ้น
อืม อืม
ไข่ฟองหนึ่งสี่สิบห้าบาทลูกค้าบ่นว่าแพงเอาไปลงโซเชียลเลยนะ
หรอ
ไข่แพง้ว่า
โอ
แต่น้ำตาลก็ขึ้นยี่สิบแปดบาทต่อกิโล
อืม แล้วตอนนี้ไข่ดาวเราขายใบละเท่าไหร่
สิบบาทเหมือนเดิม
สิบบาท
ค่ะ
ไข่ต้ม
สิบบาท
สิบบาทโอ้เพราะว่าไข่มัน
ไข่แพงแต่ว่าไม่มีกำไรเลยตอนนี้ขาย
ไม่ อืม ครับแล้วยิ่งยิ่งเติมไข่พะโล้พักนี้ก็ไม่ยังทำอยู่ไหมไข่
ทำค่ะ
โอ้แต่ต้นต้นทุนมันสูงขึ้น
ค่ะ
อืม